ปังเต็มสาวแล้ว
ปังปังมาเร็วปังปัง
จื้อลินแม่มันอยู่นั่นวะ
ปัง ปังปังเอ้
น่าจะไปอยู่จัก
ย นี่ก็ปังปังนะคะปังปังตัวเมีย ที่รับแล้ว ที่รับแล้ว
คนมันฟูคนมันมา
อะ ห้างห้างห้างเนาะ อ่ะห้าง ดู ฟูมาก ปุ้งปิ้งปุ้งปิ้งปุ้งปิ้งน้องฟูมากมายเลย นานๆมาหาที่อุ้มนานๆนะ อุ้มนานๆหน่อยค่ะ ปังปังน่ารักนี่ปังปังตัวเมีย
พอเรากินแค่หาวันโลวันโล
ที่รับแล้ว
ดื้อยกล้อไป
เจอยกรอบกระโบไม่ไม่จีน่าก็น่าวันโลก็เดินเจียดกูได้เดินเจียดมาได้ อย่าได้แมวมาโกะ
แต่ว่านั้นนะแกแมวอ้วนมันเปรี้ยว
นั่นเลยถึงมันว่าแมวมองมันเร็วฮะ
เอออ้วนจริง
น้องกินได้ปล่อยน้องกินนะ
ขนาดไอ้ตัวเล็กกันกันเลยมั้งนะเดี๋ยวเพิ่งฉีดยาปีเล็ก
นะน้องนะน้องนะ
เออ มันมีใครเลี้ยงแมวอ้วนแบบนั้นไหม ต้องไปหลายบ้านแล้ว
อ้วนจริงนี่
เจ้าของใส่ใจเนาะ
แต่ไม่เดินก่อข้ามไม่ได้มันเดินก่อข้ามเตะมันเดินก่อข้ามเตะ
<laughs> เออเหมือนเขาขอไง
มันว่าแมวอันนี้มันว่าเตะมาคว้าวันเรียกว่า
ก็ต้องให้ แมวมันข้ออืมแมวมันข้อนะน้องนะ อืมก็ให้แหละ
กินเละกินข้าววันหัวเช้าวันเย็นนะวันโรรบตีเหลืออาหารโลนึง
<laughs>
ไปตัดยางกับผีแดงผีแดงว่าเสืออาหารแล้วแล้ว
ปังปังน่ารักค่ะ ชื่ออีกแล้วชื่อชื่ออีกแล้วชื่ออีกแล้ว
มาก็ไปไปห้าเลยไอ้มาวินไปหาแมวเด้อ อย่างนี้ตัว
อย่างแม่มันได้วิ่งไปหาไป
แม่มันนั่น บืนบ้านมีวะ ไปไหนเลยอ่ะ ปังปัง
ว่าไงครับ ไปหาแม่ปังปังมาแล้ว เดี๋ยวห้องก็ เดี๋ยวห้องก็
เลี้ยงสัตว์ก็ดีมันไม่ไม่เงาไม่เครียด
เดี๋ยวห้องก็
น่าที่บนหลัง
นั่นน่ะนอนอยู่นั่น
<laughs> หากันไม่เจอใช่ไหม
ที่บนหลังตู้
เอออ่ะอ่ะอ่ะจะไปแล้วค่ะ จะไปหาพี่วินแล้วเหรอ
เก้าอี้เก้าอี้รับ
จะไปหาพี่วินแล้วเหรออ๋อพอได้ยินเสียงพี่วินก็จะไปแล้วเหรอโอ้ โอ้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 
เออ
อืม พี่วินมาเอามาเร็วพี่วินเอามาเร็ว พี่วินเอามาเร็วค่ะ เย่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  เย่เย่เย่ปังปังน่ารักค่ะ น้องปังปังน่ารักมาก นี่อ่ะเล่นและเล่นและ
อ๋อที่น้องมันสบายอยู่นี่
อ่ะเล่นและเล่นและ
ผมกินข้าว
เอ้ยปังปังน่ารักอ่ะเล่นเล่นเล่น
เดี๋ยวก็ได้มานอนแล้ว
แกว่งหางแกว่งแกว่งแกว่ง